สวัสดีครับพวกเราทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงบันไดขั้นที่ 6 หรือเป็นต้องที่3นะครับที่เราจะต้องสร้างคุณลักษณะของเราเพื่อที่จะก้าวสู่ความเป็นเลิศนะครับ อาจารย์ขอทบทวนนิดนึงนะครับ ในการที่เราจะสร้างผลงานที่เป็นเลิศ หรือสร้างผลงานที่เป็นตำนาน หรือทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับเป็นชีวิตที่ดีเยี่ยมเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จที่สุดยอดเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องสร้างคุณลักษณะ สร้างคุณสมบัติในตัวเราขึ้นมานะครับ เป็นคุณลักษณะนะครับที่จะนำเราสู่ความเป็นเลิศนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 7 คุณสมบัติ แบ่งเป็นขั้นบันไดก็คือมี 7 ขั้นด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น ขั้นแรกนะครับ คือการพัฒนาตนเองจากการที่เราต้องพึ่งพาคนอื่น ให้คนอื่นสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นบังคับ ให้คนอื่นออกคำสั่ง หรือให้คนอื่นเนี่ยจูงใจให้คนอื่นชื่นชมนะเราถึงจะมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการที่จะก้าวเดินได้ นั่นคือวุฒิภาวะในการพึ่งพาคนอื่นนะครับ การที่จะผ่านจุดนี้ได้นะครับ เราจะต้องมี 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 มีจินตนาการของความสำเร็จ 2 มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ 3 มีการจัดลำดับความสำคัญ เพื่อไม่ให้งานสำคัญนี้ผิดพลาดนะครับ เรามีคุณลักษณะ 3 อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เราก็จะสามารถพัฒนาจากคนที่พึ่งพาคนอื่นขึ้นมาพึ่งพาตนเองได้นะครับ เมื่อเราพึ่งพาตัวเองได้ เราก็จะสามารถที่จะเป็นคนที่กำกับตัวเอง มีเป้าหมายที่ชัดเจน ควบคุมตัวเองได้ทำตามแผนงานทำตามวิธีการที่เราวางไว้ ความสำเร็จก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่จะเป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จมากขึ้น เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ เราคงทำคนเดียวไม่ได้ อาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญของเราคนเดียวไม่ได้ เราจะต้องพึ่งพาจะต้องได้รับการเกื้อหนุนนะฮะได้รับการส่งเสริมจากคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำงานร่วมกับคนอื่น หรือสร้างความสำเร็จร่วมคนอื่นได้นะฮะสิ่งที่เราต้องมีก็คือนะครับ ต้องมีความคิดในการชนะร่วมกัน ไม่ใช่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองชัยชนะของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ จะต้องคำนึงถึงคนที่ร่วมกับเรา อย่างที่สองนะครับ เราจะต้องเข้าใจคนอื่น เข้าใจกันและกันนะครับ และก่อนที่เราจะให้คนอื่นเข้าใจเราเนี่ยเราจะต้องเข้าใจคนอื่นก่อนนะครับ เมื่อเรามีความเข้าใจมีความสัมพันธ์ มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และก็ร่วมมือกันนะครับ อย่างสร้างสรรค์ เราก็จะสามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้นะครับ และอย่างที่ 3 ที่จะต้องมีนะครับในการทำงานร่วมกับคนอื่น หรือในการที่จะครองใจคนอื่น ในการที่จะจับมือกันจูงมือกันไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะครับ เราจะต้องยอมรับความแตกต่างก็คือต้องผนึกพลังนะต้องยอมรับว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้มีความสามารถที่แตกต่างกัน เป็นการประสานพลังนะฮะเพื่อให้เกิด synergy นะครับเกิดเป็นพลังขึ้นมานะครับและเมื่อเรามาถึงความสำเร็จระดับสูงแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีต้องที่4ก็คือต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะวันนี้เราจะมาเจาะลึกในต้องที่3นะครับก็คือต้องผนึกพลังประสานความแตกต่าง เรามาดูกันเลยนะครับ คนเราเนี่ยนะครับมักจะอยู่ในมุมของตัวเองมองในมุมของตัวเองไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นจากปัจจัยที่เคยผ่านมานะครับประสบการณ์สังคมสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะหล่อหลอมคนคนหนึ่งเนี่ยให้มีมุมมองให้มีทัศนคติให้มีแนวทางความคิดเนี่ยนะเป็นเฉพาะตนขึ้นมานะครับและด้วยเหตุที่เคยมีประสบการณ์มาแบบนี้นะครับก็จะมองแบบนี้เชื่อแบบนี้มีทัศนคติแบบนี้นะพอคนอื่นนะครับซึ่งผ่านมาไม่เหมือนเราเนี่ยนะครับมีความเห็นต่างเนี่ยเราก็จะเริ่มไม่ยอมรับไม่เห็นด้วยละเราก็เริ่มเข้ากันไม่ได้ละนะครับการที่จะมาร่วมมือกันผนึกพลังกันประสานกำลังกันเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ถ้าเราเปิดใจนะครับ ยอมรับว่าคนเรานี่มีความแตกต่างแต่ละคนเนี่ยมีดีมีด้อยนะแตกต่างกันไปนะฮะแต่ถ้าเรามองหาจุดเด่นของคนอื่นจุดด้อยไม่ต้องมองนะครับทุกคนมีอยู่แล้วนะครับแต่เรามองหาจุดเด่นของคนอื่นนะครับที่มีความแตกต่างจากเราเนี่ยและมองเห็นประโยชน์ของความแตกต่างถ้าคนเรานี่เก่งเรื่องเดียวกันหมดทั้งโลกนะก็คงจะอยู่กันลำบากเหมือนกันนะครับมันต้องเก่งหลายๆอย่างมีความรู้นะฮะมีความรอบรู้มีความเชี่ยวชาญหลายๆอย่างถึงจะมาเสริมกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเรานะครับยอมรับความแตกต่างของคนอื่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ รวมกันได้ผนึกพลังกันได้นั่นย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์อย่างที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับ1 บวก 1เนี่ยจะได้มากกว่า2อีกนะครับถ้าเราสามารถที่จะประสานความแตกต่างนั้นได้ ทีนี้เรามาดูนะครับการที่เราจะประสานความแตกต่างกันได้นะครับเราจะต้องมีอุปนิสัยหรือมีคุณลักษณะของการร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เกิดพลังร่วมขึ้นมาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับทำงานร่วมกันจนเกิดผลลัพธ์1 บวก 1ก็จะสามารถมากกว่า2ได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูกันนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าการผนึกพลังประสานความต่างเนี่ยเขาเรียกว่า synergy หรือพลังนะครับคนเรานี่มีความแตกต่างกันทั้งด้านความคิด มุมมองความคิดทัศนคติมีความแตกต่างกันในคุณลักษณะในเมื่อเราคิดว่าเราจะสามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ไหมครับเขาเป็นของเขาอย่างนั้นนะตั้งแต่เขาเกิดมาเขาเติบโตมาในสังคมแบบที่เขาเป็นอยู่ในจุดที่เขาเป็นผ่านสถานการณ์ที่เขาเคยผ่านนะครับแล้วอยู่ๆเราจะไปเปลี่ยนให้เขาเนี่ยมาเห็นด้วยกับเราแล้วก็มาเชื่อเรามาทำตามวิธีการของเราคงเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นไปไม่ได้ทำไมเราไม่ใช้ความแตกต่างนั้นให้เกิดประโยชน์เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันเราไม่มองความแตกต่างของแต่ละคนเนี่ยเป็นข้อเสีย เราไม่มองความแตกต่างนะครับเป็นข้อขัดแย้งแต่เรามีอะไรร่วมกันครับมีเป้าหมายร่วมกัน นะครับทุกคนต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนต้องการที่จะประสบความสำเร็จทุกคนต้องการมาร่วมกันทำการใดการหนึ่งโดยความเต็มใจนะครับเพื่อจะให้การนั้นประสบความสำเร็จนั่นคือเป้าหมายร่วมกันแต่เราสามารถนำความแตกต่างของทุกคนเนี่ยนะครับมาเสริมกำลังกันมาสนับสนุนกันและสร้างเป้าหมายนั้นให้บรรลุสำเร็จขึ้นมาได้อย่างสวยงาม หลักการนะครับที่เราจะใช้ในการร่วมมือกันแบบสร้างสรรค์นะครับวันนี้เรากำลังพูดถึงการที่คนตั้งแต่2คนขึ้นไปเนี่ยต้องมาทำงานร่วมกันมาสร้างงานใหญ่ร่วมกันเนี่ยนะครับหลักการมันมีอยู่ว่าเมื่อเราเข้าใจผู้อื่นแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าทุกคนมีความแตกต่างเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับแล้วจะให้คุณค่าความแตกต่างเหล่านั้นนะครับอาจจะนำไปสู่ความสามารถของแต่ละคนนำความแตกต่างนั้นนะครับมา ผนึกพลังกันมาประสานกันก่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบนะครับมีความเชี่ยวชาญในทุกด้านที่จะทำให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จนะครับเมื่อเกิดความร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์แล้ว synergy พลังก็จะเกิดขึ้นครับเราก็จะสามารถพึ่งพากันได้นะครับเมื่อนั้นแหละครับความสำเร็จหรือชัยชนะก็จะเป็นของเราทีนี้เรามาดูนะครับการประสานพลังเพื่อให้เกิด synergy ขึ้นมาเนี่ยนะครับการผนึกพลังประสานความแตกต่างเนี่ยนะครับโดยการร่วมมือกับคนอื่นอย่างสร้างสรรค์ เน้นนะครับว่าต้องเป็นการร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์คือทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามาด้วยความเต็มใจเข้ามาด้วยการมีเป้าหมายร่วมกันแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความต้องการที่จะทำให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จการร่วมมือกันกับคนอื่นแบบสร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการนำเอาข้อดีของแต่ละคน เราจะมองหาข้อดีของกันและกันความเชี่ยวชาญของกันและกันจุดเด่นข้อไหนที่จะเป็นประโยชน์กับงานเป็นประโยชน์กับโครงการที่เราจะทำนะครับแล้วนำมารวมกันเพื่อทำงานใหญ่ร่วมกันให้ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นความสำเร็จที่มากกว่าความสำเร็จแบบธรรมดากุญแจสำคัญนะครับของการประสานพลังเนี่ยนะครับระหว่างตัวบุคคลเนี่ยนะครับก็คือการนำเอาจุดเด่นการนำเอาความเชี่ยวชาญหรือการนำเอาความสามารถของแต่ละคนนี่มาประสานกันนะครับเป็นการประสานพลังในตัวบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งการที่บุคคลเนี่ยนะครับยอมรับตัวเองหรือปฏิเสธตัวเองเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสามารถทำนายความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพที่มีต่อคนอื่นได้นะครับเพราะว่าการนับถือตัวเองถ้าเราเป็นคนที่นับถือตัวเองเนี่ยนะครับเราก็จะมีความภาคภูมิใจมีความมั่นใจนะครับในการที่จะร่วมกับคนอื่นโดยไม่ตะขิดตะขวางใจหรือไม่รู้สึกว่าเป็นปมด้อยหรือไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่ ฉุดรั้งนะครับองค์กรหรือทีมงานนะครับคนที่จะนับถือตัวเองได้นะครับต้องตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองมีความเชื่อมั่นในความสามารถตัวเองนะครับเราอาจจะไม่เก่งไปทุกเรื่องนะครับแต่เราก็ต้องมีบางเรื่องแหละที่เราเก่งที่เราโดดเด่นเราต้องให้ความสำคัญให้คุณค่ากับตัวเองในเรื่องนั้นๆแม้เราจะไม่เก่งไปหมดทุกอย่างแต่เรื่องนี้เราเก่งเราสามารถเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมเป็นกำลังสำคัญให้กับกลุ่มได้นะครับเมื่อเรามีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะครับ จนกลายเป็นภาพแห่งตน มองเห็น ความเป็นอัจฉริยะของตนในเรื่องนั้นนะครับทำให้บุคคลนั้นเนี่ยนะครับมีความเคารพมีความเชื่อมั่นและรู้จักตัวเองมองโลกในแง่ดีนะครับมองวิกฤตเป็นโอกาสประเมินตัวเองเนี่ยนะครับให้มีคุณค่าอยู่เสมอคือเคารพตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองแล้วนะครับมองว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วเราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราได้ตามที่เราต้องการมีความฝันมีความหวังอยู่เสมอมีพลังในการที่จะต่อสู้และที่สำคัญคือต้องเปิดใจครับนะต้องเปิดใจว่าถ้าเรามีคุณลักษณะอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยคนอื่นเขาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความแตกต่างว่าเรามีความโดดเด่นในเรื่องนี้คนอื่นเขาก็มีความโดดเด่นในแง่ของเขาในมุมในสไตล์ของเขาและถ้าเราใช้ความแตกต่างของแต่ละคนเนี่ยนะครับที่มีจุดเด่นมีความเชี่ยวชาญกันคนละอย่างเนี่ยเอามาผนึกพลังกันมาผสานพลังกันก็จะกลายเป็น synergy กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับโบราณเคยพูดไว้ว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวครับเมื่อคนสองคนนะครับคิดหาทางออกร่วมกันย่อมดีกว่าคนคนเดียวคิดหาทางอยู่คนเดียวแน่นอนครับความร่วมมือร่วมใจเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าการยอมนะครับไม่ใช่การยอมความกันเอาละผมยอมคุณไม่ใช่การร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยนะครับเป็นการสื่อสารกันทั้งคู่นะครับด้วยความเคารพในสิทธิในความคิดสร้างสรรค์ของกันและกันนะครับให้เกียรติในความคิดของกันและกันทำให้เกิดการเรียนรู้กันและกันเกิดความเข้าใจในกันและกันนะครับและสามารถหาทางออกได้ดีกว่าที่เราจะทำคนเดียวคิดคนเดียวหาทางออกคนเดียวจึงทำให้เกิดสูตร synergy ที่1บวก1อาจจะเป็น3ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น4ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการผนึกพลังประสานความแตกต่างเนี่ยนะครับมันจะช่วยเรานะครับให้สามารถหลีกเลี่ยงฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคได้เพราะงานใดๆก็ตามงานทุกงานนะครับเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราจะต้องทำที่จะฝ่าฟันไปถึงความสำเร็จเนี่ยมันคงหลีกเลี่ยงปัญหาและอุปสรรคไม่ได้เพราะปัญหาและอุปสรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับความสำเร็จถ้าความสำเร็จใดปราศจากปัญหาและอุปสรรคความสำเร็จนั้นก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับแต่ยิ่งมีปัญหาเยอะฝ่าฟันเยอะอุปสรรคเยอะกว่าจะได้มาความสำเร็จนั้นก็ยิ่งมีคุณค่าสูงนะครับแต่การทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยนะครับจะช่วยให้บุคคลหลายคนเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับโดยมีความพึงพอใจในงานนั้นๆทำให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าตัดสินใจได้รอบคอบมากกว่านะครับทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์มากกว่าการคิดคนเดียวทำคนเดียวนี่คือประโยชน์ของการร่วมกันนะครับเพราะนั้นการทำงานด้วยการประสานประโยชน์ที่เขาเรียกว่าการทำงานแบบประสานประโยชน์อย่างสร้างสรรค์เพิ่มพูนเป็นการยอมรับในความแตกต่างว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนต้องมีความแตกต่างและต้องคิดเสมอว่าเราจะนำจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยเอามาเสริมซึ่งกันและกันเนี่ยให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดการประสานความคิดประสานพลังประสานพลังงานกันขึ้นมาได้อย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมองนะครับในการที่เราจะต้องอยู่ร่วมคนอื่นสร้างความสำเร็จโดยอาศัยคนอื่นนะครับเราทำคนเดียวไม่ได้อาจารย์มี case study นะครับที่จะเล่าให้ฟัง2เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ พวกเราคิดว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยกตัวอย่างนักกีฬา นะนักกีฬาที่เล่นคนเดียวที่ทำคนเดียวอย่างเช่นไมค์ไทสัน อาจจะย้อนยุคนิดนึงนะครับบางคนอาจจะไม่ทันนะไมค์ไทสันนี่เป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับคือชนะมาตลอดเลยแล้วก็เป็นนักมวยที่อันตรายมากไมค์ไทสันพอขึ้นเวทีเนี่ยจะเห็นว่าด้วยความสามารถเฉพาะตัวเขาเขาสามารถชกคู่ต่อสู้เนี่ยน็อกแทบทุกไฟเลยนะครับแปลว่าเขาเก่งเขาไม่ต้องพึ่งพาใครนะเขาชกคนเดียวเขาก็ชนะอย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ เอาอีกกีฬาหนึ่งไทเกอร์วูดตีกอล์ฟเนี่ยเล่นกอล์ฟเนี่ยเล่นคนเดียวถูกไหมครับด้วยความแม่นยำของไทเกอร์วูดสามารถที่จะตีกอล์ฟลงหลุมได้มากกว่าคู่แข่งทำให้ไทเกอร์วูดเป็นโปรกอล์ฟอันดับหนึ่งของโลกแปลว่าไทเกอร์วูดไม่ต้องอาศัยใครถูกไหมครับไม่ต้องพึ่งใครเพราะมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวทำคนเดียวก็ได้เล่นกอล์ฟก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วก็สามารถเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกได้จริงหรือเปล่าครับถ้าเรามาคิดดูดีๆนะครับนักกีฬาประเภทเล่นเดี่ยว แต่จริงๆเส้นทางความสำเร็จของเขาเนี่ยนะครับเขาทำคนเดียวหรือเปล่า ไมค์ไทสันเนี่ยนะครับกว่าจะชกขึ้นมาเป็นแชมป์โลกกว่าจะเป็นมฤตยูดำนะฮะอันตรายมากนักมวยคนนี้ชกถึงตายเลยทีเดียว เขาไม่มีโค้ชเลยครับ เขาไม่มีพี่เลี้ยงเลยครับเขาไม่มีโปรโมเตอร์เลยครับเขาไม่มีคนสอนเขาเลยครับมีมันเป็นการทำงานเป็นทีมนะถึงแม้ไมค์ไทสันจะขึ้นชกบนเวทีคนเดียวก็ตามนะครับแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ก็ต้องมีคนดูแลมีคนสอนมีโค้ชมีผู้จัดการทีมมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จะต้องคอยนะครับให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลร่างกายของเขาไทเกอร์วูดก็เหมือนกันครับเวลาเขาตีกอล์ฟเขาเล่นกอล์ฟเขาเล่นคนเดียวก็จริงแต่ว่าเวลาฝึกซ้อมเขาก็ต้องมีโค้ชมีผู้จัดการส่วนตัวมีคนแนะนำเป็นทีมใหญ่เลยทีเดียวเพียงแต่ไม่ได้ลงสนามกับเขาแค่นั้นเองเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะประกอบด้วยคนอีกหลายๆคนนั่นก็คือการผนึกพลังนะครับพี่เลี้ยงของไมค์ไทสันอาจจะชกไม่เก่งนะสู้ไมค์ไทสันไม่ได้แต่เขาดูทางมวยออกเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาดูออกว่าคู่ชกเป็นยังไงคู่แข่งเป็นยังไงคู่ชกคนนี้เนี่ยนะครับมีสไตล์การชกแบบไหนมีประวัติการชกแบบไหนนะทุกคนหาข้อมูลมาเพื่อที่จะมาบีบไมค์ไทสันเนี่ยนะครับให้สามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เห็นไหมครับมันเป็นการทำงานเป็นทีมมันเป็นการประสานพลังประสานความแข็งแกร่งประสานความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับอาจารย์อยากยกตัวอย่างในงานของอาจารย์เช่นเดียวกันครับ ในตอนยุค IMF เนี่ยนะครับอาจารย์เป็นนักธุรกิจตัวเล็กๆนะครับที่ทำธุรกิจทางด้านการตลาดแล้วก็ไปพลาดนะครับไปจับ product หลายตัวนะเรียกว่าทำงานใหญ่เกินตัวตอนนั้นก็เลยล้มไม่เป็นท่าตอนที่ IMF มาเยือนนะครับอาจารย์ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ในงานประกันชีวิตตอนนั้นอาจารย์มีหนี้เยอะมากหนี้เยอะมากหลายล้านบาทเลยนะครับโจทย์ที่อาจารย์ต้องคิดก็คือว่าทำยังไงอาจารย์จะใช้หนี้หมดภายใน5ปี นะรวมๆแล้วประมาณ20กว่าล้านเนี่ยนะทำไงจะใช้หนี้หมดภายใน5ปี อาจารย์ คิดในใจนะครับถ้าหารเฉลี่ย5ปีเนี่ย60เดือนก็ต้องหาเงินให้ได้เดือนละ 500,000 นะ ถึงจะมีเงินไปใช้หนี้ให้หมดนะครับภายใน5ปีแล้วก็จะได้เป็นอิสระได้เป็นไทยสามารถนำลูกเข้ามาเรียนในกรุงเทพได้ตัวเองก็ไม่ต้องคดีต่างๆนะครับ แล้วจะไปทำงานอะไรได้เดือนละ 500,000 ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสครับแต่ตอนนี้ทุนก็หมดละเดินต่อไม่ได้ถอยหลังไปทำงานประจำกินเงินเดือนธรรมดาก็ไม่ได้เพราะอย่างมากก็ได้แค่เดือนหนึ่งอาจจะ 4-5 หมื่นหรืออาจจะแค่100,000ถ้าได้เยอะที่สุดนะครับแต่มันก็ไม่เพียงพอเพราะถ้าจะใช้หนี้หมดภายใน5ปีต้องได้เดือนละ 500,000 อาจารย์ก็เลยตัดสินใจเข้ามาในงานประกันชีวิต งานประกันชีวิตเนี่ยนะครับ ให้รายได้ดีมากในมุมมองอาจารย์ตอนนั้นนะครับ แต่เข้าไปปั๊บจะได้เดือนละ 500,000 เลยนี่โอ้โหคงยากอาจารย์ก็ไม่เคยขายประกันนะครับกว่าจะฝึกขายประกันเก่งกว่าจะมีฐานลูกค้ามากพอกว่าจะขายได้ทุกเดือนนะถ้าจะได้ค่าคอมมิชชั่นเดือนละ 500,000 เนี่ยนะครับจะต้องมียอดขายอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า1ล้านบาทต่อเดือนนะครับแล้วคนคนเดียวจะขาย1ล้านบาทต่อเดือนกว่าจะปูฐานลูกค้าเนี่ยคงต้องใช้เวลาเป็นหลายเดือนนะหรืออาจจะเป็นปีๆก็ได้นะก็จะทำให้ช่วงเวลาที่จะได้ 500,000 นี่มันลดลงนี่มันก็จะไปกองเงินที่รายได้ที่ต้องการก็จะไปกองอยู่ในท้ายๆนะแปลว่าช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับภายใน5ปีเนี่ยเราจะต้องทำรายได้มากกว่า 500,000 เฉลี่ยมามันถึงจะได้ 500,000 อาจารย์ก็เลยบอกตัวเองว่าอ่ะให้เวลาตัวเอง3ปีก็แล้วกัน ในการเริ่มต้นทำงานประกันใน3ปีนี่ถือว่าเรียนรู้ฝึกฝนฝึกวิทยายุทธนะครับสร้างความแข็งแกร่งในวิชาชีพแต่พอครบ3ปีแล้วเราต้องมีคุณลักษณะมีคุณสมบัติที่สามารถจะสร้างรายได้ต่อเดือนตอนนั้นไม่ใช่ 500,000 แล้วครับเพราะมันเหลืออีก2ปี24เดือนเราต้องการ20กว่าล้านเนี่ยนะมันต้องได้เดือนละล้านแล้วตอนนั้นนะ3ปีแรกเนี่ยถือว่าเรียนวิชาถือว่าฝึกวิทยายุทธนะครับเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาในปีที่4แต่ปีที่4ต้องมีเดือนละล้านนะครับ2ปีถึงจะจบ20กว่าล้านรวมระยะเวลารวมก็คือ5ปี อาจารย์ก็นึกในใจนะครับโหถ้าจะมีรายได้เดือนละล้านภายใน3ปีเราขายคนเดียวเนี่ยคงไม่ต้องกินไม่ต้องนอนไม่ต้องเข้าห้องน้ำกันละ นะเพราะฉะนั้นงานใหญ่มันทำคนเดียวไม่ได้นะครับอาจารย์ก็เลยคิดว่าถ้าอาจารย์จะมีรายได้ที่มั่นคงมีรายได้ที่มากพอมีรายได้ที่จะใช้หนี้หมดเนี่ยนะครับอาจารย์จะอยู่ในตำแหน่งตัวแทนไม่ได้เพราะตัวแทนเนี่ยได้อย่างมากก็คอมมิชชั่น 40% บวกโบนัสบวกแรงต่างก็ประมาณ 50% แต่ถ้าอาจารย์เป็นผู้จัดการเนี่ยอย่างน้อยตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะมีรายได้นะครับตามผลงานเนี่ยอย่างน้อย 80% ถ้าอาจารย์ทำได้เดือนละล้านทั้งทีมไม่ใช่อาจารย์คนเดียวนะครับอาจารย์ก็จะถ้าทำได้เดือนละล้านเนี่ยนะครับเฉพาะค่าบริหารเนี่ยก็ 300,000 นะเป็นคอมมิชชั่นกับโบนัสการขาย 500,000 แต่ถ้าอาจารย์ขายเองอาจารย์ก็จะได้ 800,000 แต่คงไม่มีเวลาที่จะขายเองมากขนาดนั้นนะครับอาจารย์ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำยอดขายเนี่ยนะครับอย่างน้อยเดือนละ3ล้านล่ะนะครับในฐานะผู้จัดการเราถึงจะได้ประมาณล้านหนึ่งค่าบริหารอย่างเดียวไม่รวมคอมมิชชั่นทีนี้อาจารย์ก็มานั่งวางแผนว่าจะเป็นผู้จัดการยังไงถึงจะสามารถบริหารงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อสร้างรายได้เดือนละล้านได้นะครับอาจารย์ก็พบว่าโอ้โหตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยนะครับมันมีงานที่ต้องทำเนี่ยนะครับจัดเป็นหมวดหมู่เนี่ยนะครับใหญ่ๆอยู่5หมวดก็คือ 1 S ก็คือการขายหรือการบริหารงานขายนะครับ R คือ recruit คนต้องสร้างคนให้บริษัทนะการสร้างคนก็ต้องสรรหารายชื่อต้องทำการสัมภาษณ์ทำการชี้แจงรายละเอียดของงานนะครับ T Training พอนำคนเข้ามาเสร็จก็ต้องมาอบรมเขาอีกอบรมความรู้พื้นฐานนะวิชาที่จะอบรมก็มี5วิชา10วิชาทั้งวิสัยทัศน์ทั้งความรู้เรื่องการประกันความรู้เรื่องการขายนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรอีกครับจัดกิจกรรมฮะ M คือ motivation จัดกิจกรรมต้องจัดแคมป์จัดสัมมนานะซึ่งจะต้องโอ้โหมีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็กำกับดูแลฝ่ายขายนี่5หน้าที่ของผู้จัดการ ถ้าเราคนเดียวทำได้ไหมครับทำไม่ได้ ต่อให้อาจารย์เก่งแค่ไหนก็ช่างนะเก่งหมดทั้ง5เรื่องเลยแต่จะเอาเวลาที่ไหนมาทำให้เพียงพออาจารย์ก็เลยนะครับคิดว่าถ้าเราทำงานคนเดียวเราคงไปไม่ได้นะครับต้องหาคนอื่นมาช่วยต้องอาศัยความสามารถอาศัยความเชี่ยวชาญของคนอื่นนะครับแต่เราจะทำยังไงให้คนอื่นเนี่ยนะครับเข้ามานะร่วมด้วยกับเราก็ต้องเสนอผลประโยชน์ที่มันชนะร่วมกันเนี่ยนะครับที่ประสบความสำเร็จร่วมกันใครที่ต้องการมีงานทำใครต้องการมีรายได้มีความก้าวหน้ามีความมั่นคงอาจารย์มีงานให้เขานะงานของบริษัทประกันแต่ถ้าเราอยากมีรายได้อยากมีความก้าวหน้าอยากมีความมั่นคงแต่เราทำไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์สอนให้นะครับนี่คือสิ่งแลกเปลี่ยนอาจารย์สอนวิชาการบริหารการตลาดให้เขาเข้ามาทำงานกับอาจารย์เป้าหมายร่วมกันคือถ้าเราประสบความสำเร็จอาจารย์มีรายได้เดือนละล้านเขาก็จะมีรายได้ในส่วนของเขาเดือนละล้านนะครับเราก็จะได้ชีวิตที่ดีคืนมาเมื่อเราเสนออย่างนี้ให้กับผู้คนที่เขาเห็นด้วยต้องเป็นคนที่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าการที่จะมาร่วมงานกันเนี่ยมันต้องมาด้วยความเต็มใจนะแล้วก็ต้องมาคิดช่วยกันมาสร้างสรรค์วิธีการช่วยกันนะครับอาจารย์ก็ขายโครงการออกไปนะครับเป็นโครงการที่สามารถตอบสนองความต้องการของคน คือเราไม่ได้มองว่าเราจะเอาเขาเข้ามาทำงานเพื่อเราประสบความสำเร็จคนเดียวแต่ความสำเร็จของเราเนี่ยมันเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันอาจารย์ถึงเขาถึงเขาได้อาจารย์ได้อาจารย์ได้เขาได้เราชนะร่วมกัน หลายคนที่เขามองเห็นโอกาสตรงนี้เขาก็เข้ามาร่วมกับอาจารย์แล้วในระหว่างที่ทำงานร่วมกันเดินทางไปสู่เป้าหมายร่วมกันนะครับเราก็แบ่งหน้าที่กันทำเพราะว่าทุกคนนี่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญที่แตกต่างกัน อาจารย์เก่งในเรื่องของการบรรยายเรื่องของการสอนแต่อาจารย์ไม่เก่งในเรื่องของการทำกิจกรรมไม่เก่งในเรื่องของการออกภาคสนามไปขายเราก็มาแบ่งหน้าที่กันอ้าวใครชอบขาย ชอบขายไม่กลัวอยากจะศึกษาตลาดเรียนรู้ตลาดคิดว่าถ้าขายเก่งเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ตัวเขาเราก็มอบหน้าที่นั้นให้เขารับผิดชอบงานขายก็จะเป็นงานที่ คนที่เขาชอบคนที่เขาอยากทำเป็นคนรับหน้าที่ไป ใครจะเป็นคน recruit นะครับให้รายละเอียดของงานคนนี้เขาบอกเขาอยากเป็นวิทยากรแต่พูดยาวๆไม่ได้นะพูดสั้นๆได้เป็น recruiter เขาอยากเป็นเขาเลยทำด้วยความเต็มใจนะครับอาจารย์เป็นคนบรรยายเป็นคนสอนอีกคนหนึ่งเป็นคนดูแลเรื่องกิจกรรมเขาชอบงานกิจกรรมงานสันทนาการจัดแคมป์จัดท่องเที่ยวเขาชอบมากมอบหมายให้คนกลุ่มนี้ทำงานทั้ง5อย่าง ถูกคนนะครับ รับผิดชอบเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่อยากทำงานประเภทนั้นเราเลยเอางานทั้ง15อย่างของแต่ละคนเนี่ยนะครับมารวมกันแล้วแบ่งหน้าที่กันทำทุกคนทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความพึงพอใจทำด้วยการมีเป้าหมายร่วมกันผนึกพลังกันนะครับทำหน้าที่คนละอย่างอย่างสมบูรณ์แต่ความสมบูรณ์ของแต่ละงานก็มาเสริมกันเป็น1โปรเจกต์1ความสำเร็จนะครับเราใช้เวลาสร้างทีมอยู่ประมาณ4ปีเราก็มีทีมงานขึ้นมา 5,000 กว่าคนเป็นประวัติศาสตร์สร้างความสำเร็จนะครับจนได้รับการยอมรับไปทั่วทั้งวงการประกันชีวิตนี่ก็คือการผนึกพลังประสานความแตกต่าง ถ้าอาจารย์สำคัญตัวเองว่าเอ้ยข้าเก่งนะผมเก่งผมทำคนเดียวได้ผม recruit ได้ผมสอนได้ผมทำกิจกรรมได้ผมบริหารงานขายได้ผมยังไม่จบเลยครับตายก่อนครับเพราะว่าไม่มีเวลาจะกินจะนอนนะครับงานมันเยอะมากแต่เนื่องจากเราเอาความแตกต่างของแต่ละคนเอาจุดเด่นของแต่ละคนเอาความเชี่ยวชาญของแต่ละคนมาหลอมรวมกันเหมือนเราเป็นคนคนเดียวกันและช่วยผลักดันช่วยแก้ไขช่วยหาทางออกช่วยหาทางไปเพื่อไปสู่เป้าหมายร่วมกันเหมือนเราเป็นคนคนเดียวกันนะครับนี่คือพลังของอภิจิตอภิจิตคือคนตั้งแต่2คนขึ้นไปมีเป้าหมายเดียวกันมีความรักมีความสามัคคีกลมเกลียวกันมันจะเสริมคลื่นความคิดกันมันจะทำให้เกิดไอเดียต่างๆมันจะทำให้เกิดปัญญานะครับที่เสริมกันระดมไอเดียกันออกมามันจะได้ความเชี่ยวชาญของกันและกันออกมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ถ้าเราต้องการให้ผลงานเราออกมาแบบเป็นเลิศ เราทำคนเดียวไม่ได้ครับคุณลักษณะหรือคุณสมบัติที่เราจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเราจะต้องฝึกฝนตนเองให้สามารถเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เราต้องคิดแบบชนะร่วมกัน เราต้องเข้าอกเข้าใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจคนอื่นก่อนอย่ามัวเรียกร้องให้เขามาเห็นใจแต่ตัวเราแต่เรานี่ไม่เห็นใจใครเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับและเราต้องเป็นนักประสานนักผนึกพลังก็คือต้องยอมรับความแตกต่างยอมรับในความสามารถของแต่ละคนอย่าเก่งคนเดียวอย่า one man show นะยุคนี้ one man show ตายไปหมดแล้วนะครับคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆคือคนที่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะครับนี่คือบันไดข้อที่6หรือต้องที่3นะที่เราต้องมีในการที่จะพัฒนาตนเองให้กลายเป็นคนประสบความสำเร็จในระดับสูงครับ